ถ้าไม่มีตัวนี้เขาไม่กินนะบ้านนอก
ที่นี่ที่บ้านนอกมันต้องมีกะปิ
ภาคกลางภาคใต้ไม่มีกะปิ
ต้องมีอะไรคะ
ต้อง
พริก
กินกับ
มีกะปิ
ตรงนี้พริกเผาจังงั้นเขาไม่
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋
ต้องมีกะปิ
เข้า เออมีกะปิพริกเผา
อนี่กะปิกับอันนี้เหรอคะ
เออ
เอาพริกอ่ะตัวนี้
กินยังไงไหน
ใช่
สำคัญ
เซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูหน่อยสิคะ
ก็ยังไง
ไม่ต้องให้พ่อดูต้องให้
อ่ะพ่อทำให้หน่อย
อย่างนี้กินอย่างนี้นี่
อืม
นี่
อุ้ย
โอ้ย
จริงต้องให้คนต้องให้คน
ก็แบบนี้
origi ทำให้ดูฉันก็ไม่ฉันก็ไม่กินหรอกแต่ว่า
เขากินได้หมดเขาจะขออีกไหม
มันเผ็ดไหมคะ
เผ็ดแต่พ่อชอบพ่อกินเล่นนะกับพริกเนี่ย
อ๋อ
จริงจริง
นี่เซอร์ไพรส์มากเลยครั้งแรกในชีวิต
จริงเธอต้องลองเธอต้องลอง
เธอลองให้ดูหน่อย
ไม่ไม่เอาฉันฉันฉันไม่ฉันไม่กิน
ปกติ ปกติอยู่บ้านพ่อก็กินกับกะปิกับพริกเล่น
ฉันฉันไม่กินพริกเผ็ดขนาดนี้
กะปิแบบกะปิเพียวๆกะปิ
กะปิแบบนี้แหละ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
เออนางก็กินอย่างนี้
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
พี่ต้อมก็กินได้อย่างนี้อืม
ถ้าร้านนี้เขาจะ
อืม
เผ็ดใช่ไหมคะ
มันแน่น เผ็ดเนี่ย
อ่ะเผ็ดไปกินละ
จะอร่อยนะลองชิมดูดิ
อร่อยนะ
เอาลองก็ได้ลองกัน
อืมลองชิมดูอร่อยมากเลย
อื
อืม
มก็แหลดีไหม
อ่า
กินฟรีเร็ว
ไม่กินไม่เป็น
กินให้ดูนะคะ
เอออร่อยถ้าบ้านนอกไม่มีนี่เขาก็ต้องถามหา พริกไปไหนครับกะปิไปไหนครับ
มันเผ็ดนะเธอ
เผ็ดไหม
ได้อยู่
ได้อยู่เออ
เผ็ด
พริกมันก็ต้องเผ็ดอยู่แล้ว
อันนี้จะเป็นช่วงในเรื่องกังตอนล่องกลับแล้วนะกำลังล่องกลับนะคะก็
กลับแล้วครับ
มีคนเอาซาลาเปามาให้นะคะแล้วก็เป็นของดีจังหวัดพังโคนเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะจ๊ะ
จังหวัดพังโคนเลยเหรอวะ
เอ้ยไม่ใช่จังหวัดพังโคน อำเภอเออบ้านมึงใหญ่ไงกูว่าเป็นจังหวัดอะไรแบบ เป็นซาลาเปาน้อย สี่สิบลูก เขาคิดว่าเราหิวมาจากไหน มาแอบดักให้หน้าบ้านก่อนจะกลับนะคะแล้วก็ต้องรับของแฟนคลับตอนแรกก็ว่าจะได้ได้ได้ตรงของตรงสว่างแดนดินด้วย แต่ว่าคือ
เธออย่ามามออย่างนี้
<laughs> เราก็คิดว่าเออเราจะน่าจะได้เออเก็บของดีประจำอำเภอไม่ใช่จังหวัดนะคะเราคือจะได้ได้รายอำเภอไปก็คือได้ครบทุกอำเภอนั่นเอง
เอ้ย ลองมาฝาก
แล้วจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าอำเภอเมืองอุดรก็ก็น่าจะได้กินของดีอุดรด้วย
เดี๋ยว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 
แต่ดูว่าไปอุดรเราจะได้ไปกินอะไรเดี๋ยวเราไปรีวิวร้านกาแฟน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ดีกว่าคิวๆเก๋ๆต่อไปนะจ๊ะเราก็กำลังจะถึงร้านกาแฟที่เราจัดรีวิวมาเลยนะคะชื่อ ร้าน อ่านถูกไม่รู้อะ โดเซเอสเพรสโซ่ไทยแลนด์นะคะ เป็นร้านกาแฟแนะนำของจังหวัดอุดรธานีค่ะ ถามโทษทีนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่รู้
มึงรู้อะไรบ้าง
ไม่รู้ ไม่รู้เลยมันเปิดใหม่มั้งไม่รู้
ก็คือถ้าถามเพื่อนว่าเฮ้ยมีอะไรให้กินบ้างหรือว่า มีอะไรแนะนำบ้างนะคะเพื่อนก็จะพาไปกินไก่ย่างแล้วก็ลูกชิ้นแดงทอด ไก่ย่างลูกชิ้นแดงทอดคือกูมาทริปนี้กูกินแต่ไก่ย่าง กับลูกชิ้นแดงทอดอย่า นครปฐมก็มีนะคะ
นี่คน
แล้วตอนเด็กๆกินอะไร
สอสอหากินไส้กรอกทอด
อุดรธานีไส้กรอกทอดมีเหรอ
มี
หน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยเหรอ
มีไม่ไม่แม่ทำให้กิน
เด็ก
ไส้กรอกอีสานอย่างเงี้ยทอดตอนเช้ากินกับข้าวเหนียว
ๆก็แค่นั้น
แค่นั้น
กินไปแค่นั้น
แค่นั้น เนี่ยตอนเป็นเด็กนะ มันจะตอนเช้าเนี่ยจะมีปักหม้อยวน เขาจะขายที่ตลาดฉันจะไปกินบ่อยมากสามสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท
ตอนมึงเด็กๆมันสามสิบตอนนี้มันจะเท่าไหร่วะ
ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าล่าสุดที่มาเนี่ยก็ยังประมาณนี้อยู่
เฮ้ยมันยังมีเหรอนี่เหรออันนี้เหรอ
จริงไม่ไม่ไม่ ไม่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 
แล้วจับทำไมเนี่ย
ฉันจะดูฉันจะซื้อถ้ามันยังขายอยู่
ก็นี่ไง แต่ไม่ใช่เจ้านี้เหรอ
แป๊บนึง ไม่ไม่ไม่เขาขายมา
อ่ะนั่นแหละ
แป๊บนึงนะ
ตกลงเมื่อวานใช้ไม่ได้
ใครมาคะคุณครับ
แต่ว่าได้นี้มา
นี่คืออะไร
มันเป็น ฉันก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันมันเป็นปกติก็คืออย่างนี้อยู่ในห่อเนี่ยฮะแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้
เอ๊ะอะไรอ่ะอ่ะเปิดให้ดูหน่อย
เฮ้ยเธอต้องไม่เคยกิน เขาอันนี้เขาเรียกอะไรนะฮะเขาเรียกข้าวต้มมัดแบบ แบบ มันมันเป็นกึ่งกึ่งของคาวอ่ะคือที่ที่อื่นไม่ไม่เคยเห็นอ่ะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เออฉันเรียกไม่ถูกแต่ฉันกินตอนเป็นเด็กฉันก็กินอย่างนี้ แล้วแต่ว่าเขาบอกว่าปากหม้อเยืองขายตรงนี้แหละแต่ว่าอันนี้มันมันมีแค่ตอนเช้า สายแล้วมันคงหมดไปแล้ว
เสียจุย แล้วในนี้อะไรเนี่ยในห่อเนี่ย
ไม่อันนี้ก็คือขนมธรรมดาไอ้ไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะ ไอ้เขาเรียกอะไรวะ
เอ้า มึงซื้อป่ะ
ฉันเรียกไม่ถูก
แกชิมก่อน ชิมให้ดูหน่อย
อุ้ยเอา เออ
รสชาติเป็นไง
อืม
มันคืออะไรวะ
โอ้ยแสบแสบคือเก่า
แซ่บคือเก่าเลยเหรอเฮ้ย
อืม
นี่คือ local อ่ะ ต้องกินอ่ะ พี่แอมชิมไหม
อืม เมม เมม
โทษค่ะ
เป็นไง มันมันมันเป็นเหมือนเป็นของคาวครับถูกปะ
อืม
มันไม่ใช่ของหวานมันของคาว
มันเป็นของข้าว
อืม
เฮ้ย อร่อยโย
อร่อยไหม
อร่อย
ดีงามไหม
มันคืออะไรก็ไม่รู้ด้วยนั้นเนี่ย
มันคือข้าวต้มแต่มันข้าวต้มที่ใส่ ใส่ถั่วใส่
ไม่
มันไม่ใช่ถั่วนะ ถั่วเหรอ
ใช่ปะ อร่อยเนาะ
อ่ะให้มันกิน
อร่อยอ่ะ
นั่งลองนั่งลอง
อืม
โอ้ยแซ่บ
ของกินสมัยอะไรนะคะ
เด็กๆเลยเนี่ยจริงๆมันต้องอย่างนี้
ทำไมมึงไม่ให้ป้าเขาแกะมาให้มึงให้หมด
อะไร
อันเนี้ย
มันต้องอย่างนี้
พี่เอามาไปเลย
เปลี่ยนไม่ถนัดใช่ไหม
เอ็มกินให้หมดเลย นี่ค่ะ
จริงๆมันต้องกินอย่างนี้ จริง
ก็คืออันเดียวกันเหรอ
อันเดียวกันแต่จริงๆเมื่อตอนเป็นเด็กฉันเนี่ยมันคือ origi คืออันใหญ่ๆกว่านี้
อื
ว้า
คืออันใหญ่ๆเลยพี่อันใหญ่ๆอย่างนี้เลยแล้วยังไงรู้ไหมเขากินอย่างเงี้ยแล้วมันคือจะมีหมูสามชั้น
ม
อืม
อันนี้คือเป็น adapt แล้วนะเนี่ย มันจะมีหมูสามชั้นจะมีถั่วจะมีอะไรอย่างเงี้ย
เอามาชิม
คล้ายๆบ้าจ่างแต่ว่ามันจะไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่บะจาง
เออทีเนี้ยมันจะใหญ่ๆใช่ไหมหลักการก็คือเขาก็จะผัดครึ่ง
อืม
ครึ่งแล้วก็เธอจะได้มาครึ่งหนึ่งเธอก็เอาช้อนนะตักกินฉันก็ตักกินอย่างนั้น
อ๋อ
เออเป็นหนึ่งมื้อเออจริง
เคยเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเหมือนคนอุดรขึ้นมานิดนึงละเริ่มเริ่มเชื่อละ
ๆเออเนี่ยมันเริ่มมีแบบ
ไม่เอาอันนี้
เอาเลย เห็นไหมมันจะมีหมูสามชั้น
อืม
แกเป็นไง อร่อย
มันมันหมูเลยนะกูไม่ให้หมูสามชั้น
มันมัน มัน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 มีสามชั้นมันมีหมู
อ๋อ
มันมีหมูมันมันมันเป็นอาหารคาวในหมูข้างใน เห็นปะมันมีหมูเนื้อหมู
อืม มา โซ่
ถึงแล้วจ้า โดเซ่เอสเปรสโซ่ น่ากินอ่ะ นี่ความฝรั่งเก๋เข้าไปเลยค่ะ เรน เขาอ่านโดสเอสเปรสโซ่
ทำไมไม่อ่านโจเซฟ
เขินเลยพออ่านโดเซ่เขินเลยใช่ปะร้านน่ารักมากเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ก็จะแม่ มัทฉะ
อืม
กับเค้กกล้วยอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ชิมชิมชิมชาเขียวซอสนิดนึง
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยเนาะ บอกแล้วอร่อย อร่อยเนาะดีเนาะ มันขมขมหอมหอมใช่ไหม
ชื่อ
นี่ก็นี่ก็คือเอิญเดินผ่านนะคะก็คือร้านนี้เป็นขนมปัง แบบ origi อีโทนบอกอีโทนบอกว่า น่ากินมากเลยเดี๋ยวสั่งไว้นะคะ สั่งปาเต้หมูยอไว้เดี๋ยวเรามาชิมกัน ดูความ ดูความแกร็บ ดูความแกร็บนะคะทุกคน
นี่คือร้านหนังสือเก่าแก่ตั้งแต่ฉันแบบเป็นเด็กแล้วไม่คิดว่ามันยังยังมีอยู่วันนี้
อืม เขายังอยู่
แล้วประเด็นคือว่าอยากได้หนังสืออะไรนะเข้าไปเนี้ยมีหมด
เฮีย
จริงๆไม่ว่าหนังสือถ้าที่จุฬาคือ
จีฉอยอะเหรอ
ชิชอย จริง
จีฉอยอุดร
พูดถึงพูดถึงชอยเรามีประสบการณ์ทีหนึ่ง
เออ
จริงๆแล้วเธอแบบมีทุกอย่าง
มีครั้งหนึ่งเว้ยฉันแบบว่าต้องการกระติกน้ำแข็งเพราะว่า
เออ
กล่องโฟมกล่องโฟม
เออเพราะว่าฉันต้องแช่ขนมฉัน
เออ
แล้วฉันก็ไม่รู้จะไปไหนนะอยู่ในเมืองฉันก็บอกว่าพี่เอ็มไปจีฉอย ถ้าพี่เอ็มไปจีฉอยพี่เอ็มได้แน่เพราะว่า
อ่า
ถ้าเธอไปจีฉอยครั้งแรกแล้วเธอไม่ได้ของคือประวัติศาสตร์
อ่าฉัน
อ่า
ต้องจารึกไว้
สร้าง
อ่า
ฉันสร้างประวัติศาสตร์มาแล้ว
ก็คือลงไปไม่มีจริงๆอีนี่ไม่มีบุญ
อ๋อกล่องน้ำแข็งใช่ไหม
ไม่มีเว้ย แล้วคือแบบมึงเป็นคนแรกที่เข้าจีฉอยครั้งแรกแล้วหาของที่มึงต้องการไม่ได้
บรรยากาศหนูบอก
มันก็พามาเดินชิวๆ คือชิวทำไมไม่ได้มีความรีบกับเกับอะไรเลยนะ
เฮ้ยแต่วันนี้มันไม่ร้อน
ไม่ร้อน แล้วเราค่อยไปเอาปาเต้กันรู้หรือเปล่าว่าขนมปังเขาเรียกปาเต้รู้หรือเปล่าเราในอุดรเรารู้หรือเปล่า
ตอน ตอนเป็นเด็กไม่ได้เรียกอย่างนี้
เรียกอะไร
เรียกขนมจี
ขนมจี
อืมอืม
ขนมจีที่แบบข้างในเป็นกุนเชียงกับหมูยอเหรอ
เออ เห็นไหมเห็นไหมแป้งจีแป้งจี
เออเออเขาเรียกแป้งจีจริงด้วยเฮ้ยตื่นเต้นน่ะ
คือออริจิมันจะอย่างนี้เธอออริจิมันคือจะมีอยู่ไส้เดียว
อ๋อ
เออ
แต่ถ้าเกิดแบบเริ่มเยอะแล้วก็คือแบบ apply มาละ
เริ่มแอพพลายแล้ว
มาจ้ะเดินเลาะเละเละเลาะเลาะมาแล้วข้าวมันไก่อ๋อตอนนี้ก็เริ่มเสิร์ฟน้ำซุปนะคะ น้ำจิ้มเขาบอกว่าน้ำซุปก็แบบ โครงไก่ก็ดูดีแล้วอะเนาะแกเนาะ
เออ
น่ากินอะเอาแล้วเหรอ
อยากที่มาไม่ดู
จะกินแล้วเหรอ ดีเหรอ
ดีลอง
ไอ้ยะ
อร่อย
ดีแล้วอะดีตั้งแต่นี้แล้วอะ ตอนฉะนั้นตอนที่ เห็นข้าวมันไก่อาจจะไม่ได้เห็นเรากินนะ ท่านผู้ชม ข้าวมันไก่ก็มาแล้วค่ะ
ดูน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่โทนี่โทนี่กินโชว์
อืม ดูว่าดีไหม
ตัวนี้อะไรอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อย ขิงเลยพี่
ขิงขิงเยอะมากขิงยับขิงยับยิ่งใหญ่
อ๋อ ครับ นี่ครับได้แคม
คือข้างทางที่แท้จริงนะเสียงแค่นี้ กินแล้วเด้อกินแล้วเด้อ